วันนี้มาเป็นประธานเปิดงานนะครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับอาจารย์วิชิต ปลั่งศรีสกุลนะครับ
สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆผู้รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรมที่เคารพทุกท่านครับ ขึ้นมาเวทีก็อบอุ่นครับ เพราะว่ารู้จักโกติและคณะและทีมงาน รวมทั้งหมู่บ้านคนเสื้อแดงและสถานีวิทยุ 107.85 บอกว่าวันนี้พี่น้องมาจากแดนไกลเยอะแยะเลยทางเหนือก็มาจากเชียงใหม่ลำพูนอีสานก็มาจากอุดรนะครับอุบลขอนแก่นภาคกลางกาญจนบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์มาหมดตบมือให้พวกที่มาไกลๆหน่อยนะครับพี่น้องครับ ผมคงใช้เวลาไม่มากนะครับเพราะว่าโกติให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดวันนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและรักความยุติธรรมสสไพโรจน์สสประสบบุษราคำสสสมเกียรติสรลำสสทวีสุรบาลอีกหลายท่านรออยู่นะครับ วันนี้ต้องเรียนพี่น้องครับว่า เสื้อแดง หรือผู้รักประชาธิปไตยวันนี้ขอความกรุณาอดทนสักนิดนะครับ เขาบอกว่าทางการเมืองนั้น คนรักประชาธิปไตยชนะแล้ววันนี้ แต่ว่า จะรักษาชัยชนะได้ยาวนานอย่างไร ก็เป็นเรื่องที่พวกเรา จะต้องระมัดระวังและอดทน วันนี้ระฆังยังไม่ทัน บอกว่าให้ชกเลยครับสมมติว่ามวยมี10 ยก วันนี้ระฆังยังไม่ชกเพราะรัฐบาลยังไม่ได้แถลงนโยบาย พรรคประชาธิปัตย์ก็เริ่มโจมตีถอดถอนนายกถอดถอน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นวันนี้ปล่อยให้เขาชกครับ นายกหญิงยิ่งลักษณ์เราเป็นมวยการรับอย่างเดียวไม่ต้องกลัวครับ อีก10 ยกเดี๋ยวมันหมดแรงเองพี่น้องครับ ก็เรียนท่านทั้งหลายว่าขอให้อดทนสักนิดนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ช่วยกันซื้อบัตรซื้อโต๊ะ ท่านเสียสละ ท่านไปลงคะแนน ท่านเรียกร้องประชาธิปไตยเรียกร้องความยุติธรรมยังไม่พอท่านยังเสียสละซื้อโต๊ะจ่ายเงินให้สถานีวิทยุเพื่อเป็นชุมชนที่เป็นประโยชน์ร่วมกันตบมือให้พวกเราด้วย และที่อดขอบคุณไม่ได้ก็คือโกติและคณะนะครับไม่ว่าจะเป็นสอนชัยมาลัยทองหรือว่า คณะพวกอาจารย์ทั้งหลายที่มาร่วมกัน และก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่สนับสนุนรัฐบาล ที่เป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศไทยครับพี่น้องครับ ก็คงได้เวลาอันสมควรครับ 2 ทุ่ม 39 นาทีได้เวลาที่เหมาะสมครับ ถือว่าเป็นมงคลฤกษ์ ก็ถือโอกาสนี้เปิดหมู่บ้านคนเสื้อแดง และสถานีวิทยุ 107.85 ครับพี่น้องครับ ขอให้หมู่บ้านคนเสื้อแดงและสถานีวิทยุแห่งนี้ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเป็นที่พึ่งที่หวังของผู้รักประชาธิปไตย ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับมีหลายท่านวิทยากรที่พี่น้องจะได้ฟังครับวันนี้ก็ต้องขอถือโอกาสเปิดเสร็จแล้วก็ทำพิธีกันหน่อยหนึ่งแล้วผมก็จะขอลากลับไปอีกงานหนึ่งนะครับไปกับท่านสสทวีสุรบาลต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ